เก่านะครับ สำหรับฉากนี้จะพาพี่น้อง พบกับศิลปินฝ่ายหญิงอีกท่านหนึ่งครับพี่น้อง พบกับพระเอกปรายฟ้า วราภรณ์รับบทเป็นราตรี อย่าลืมครับพี่น้องชื่นชอบศิลปินท่านใด จะมีรางวัลมอบให้ ก็ ทักหาได้เลยนะครับ พร้อมด้วยคุณเต่าครับนี่รับบทเป็นดาวตลก
ชี
โลโลโล
วิต มนุษย์ สุดจะนับ
โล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 
เกิดมา
โล
อาภัพแม่ พ่อ
โล
ไม่มีเงินตาม สามต่อ ทุกสิ่งเป็นข้อ บีบคั้น หาเงินหางาน นั้นไม่ง่ายทำไป เก็บไป ทั้งปี งานเบางานหนัก ไม่อยากจะหนี ขอเพียงชาตินี้เท่านั้น ต้อง อดบ้างอิ่มบ้างชีวิตไม่ว่างเว้นวัน
โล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 
น้องเป็นสาวหัวใจมันเสียว
โอ้
นี่
มีหนุ่มมาเกี่ยวเกาะกลุ่ม หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ว้ายตามจนกลุ่ม หมายจะขยุมสองเต่า ต่างกรีชายสวมหน้ากากว้าย
อะไร เป็นอะไร
เป็นอะไร
ยัง
นึกว่าปอบเข้า
จ้องแต่จะพา กผู้เยาว์
พาผู้เยาว์
ใช่หรือเปล่าภาคผู้เยาว์อ่ะ
ลืมตัวนึกว่ายังเป็นสาวเด็กๆ
ในนามของผมคุณพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
นี่
อะไร
ลืมตัวอีกแล้ว
อะไร
เป็นผู้หญิง
แต่งตัวซะสวยเชียวร้องขุนพลอะไร
ว้าย สงสัยโดนเจ้าที่ขี่คอซะแล้วมั้งเนี่ย
พี่ก็พูดไป
ผมเองเกิดมากำพร้าด้วยเพราะฮะ
นี่ ผมเองอยู่นั่นแหละแต่งตัวถ้าสวยเชียวผมก็ยาวจะผมเองได้ยังไง
เออ ลืมตัวตลอดเลย
เราเป็นผู้หญิงเป็นหญิงสาว
เป็นผู้หญิง
ใช่จ้ะ
อืม
อย่าลืมบ่อยนะจ๊ะถ้าขืนลืมบ่อยๆอย่างเงี้ยอีกหน่อยก็ลืม
ดีนะอ่านปากไม่ออกให้อภัย
ฉัน
ลืมกินข้าว
อืม
ฉันเองราตรีเกิดมาไร้พ่อขาดแม่แต่โชคยังดีก็มีพี่ทั้งสองคนนั่นแหละ
นั่นน่ะสิ
คอยดูแลชุบเลี้ยงฉันมาโดยตลอด
อืม
ชื่ออะไรเล่าบอกเขาไปสิ
ย่า
อืม นี่พี่สาว
อะ ข้างหลังกูเรียกย่า
ตายแล้ว
ย่ากูตายนานแล้ว
เหรอ หนูชื่ออะไร
ชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อราตรีจ้ะ
ราตรี
อ๋อ ชื่อราตรี
อ่าแล้วหล่อนชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะกูลืมแล้ว
เขาราราตรี
ใกล้ตาย
อะไรนะ
ใกล้ตาย
กูว่าไม่น่าใกล้ละใกล้แล้วล่ะ
กูเนี่ยกูชื่อใกล้ตาย
อ๋อชื่อใกล้ตาย
อ๋อ
ราตรีใกล้ตาย
แล้วพี่ล่ะ
ผมชื่อ
ผมอะไรอีกเล่า
ลา ลาลา ลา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 
เฮ้ย
อะไร
มึงลาใคร
ชื่อชื่อ
อุ้ยมึงนี่
นี่ชื่อเหรอเนี่ย
ชื่อลา
นี่พวกพี่ทั้งสองคนเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันแล้วอยู่ด้วยกันทุกวันนี่ก็ทะเลาะกันทุกวันเลย
จ้า โอ้ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
นี่พี่
กระต่ายสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน
เขามีเสือ
ดีนะว่ากระต่าย
น่ารักอย่างนี้จะเป็นเสือได้ยังไงล่ะ
นี่พี่
หืม
วันนี้ ฉันราตรีเนี่ยตั้งใจว่าจะไปตลาดพอดีว่าของกับข้าวในครัวน่ะหมดพี่เนี่ยจะไปซื้ออะไรหรือเปล่า
อุ้ยอยากซื้อไอ้นั่นน่ะ
ซื้ออะไรล่ะ
ซื้ออะไร
ที่มัน ไอ้ถอกลูดน่ะ
บ้า
ทำไม
เขาเรียกถอกลูดที่ไหนล่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรอะ
เขาชื่ออะไรนะแหลบแทบ
ลิปสติก
ฮะ
ลิปสติก
ลิปสติก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ลิปสติก อืม
ชอบก็เหมือนกันแหละ
จะไปซื้ออะไร
เขาจะไปซื้อไอ้นั่น
ซื้ออะไรจ๊ะ
ไอ้นั่นน่ะ
อย่าบอกนะว่าซื้อของปลอมอ่ะ
ไอ้นั่น
ไม่ใช่
อ่ะซื้ออะไรล่ะ
ฉันจะไปซื้อไอ้นั่นไอ้ที่เสริมอกอ่ะ เสริมอกก็รู้จักปะ
ที่เสริมอกอะเหรอ
อ๋อ ที่เสริมแล้วมันใหญ่ๆแล้วมันเต่งมันมาพองอยู่ตรงเนี้ เขาชอบ
โอ้ยไม่ต้องไปซื้อเสริมอกหรอกฉันว่าหล่อนไปซื้อฟอร์มาลีนดีกว่ามันจะได้ตึง
นี่ พูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่า
มึงนี่จะให้กูตายตลอด
อืมไปไหนไปนั่น
งั้นรีบไปดีกว่านะจ๊ะ
ครับ
ว่าพรางข้างชนเงยพี่รัก
ลืมตัวแยะ
เอ
คนละท่อนนะ
ย ไม่อยู่ช้าง เอย
ระวังอะไรจะหลุดนะเธอ
ไปเถอะพี่ไปแล้ว
อ้าวไปเลยเหรอไป